157ไม่สั่งเหรอ
สาม
100ก็100 37 5ทำไม ที่มาบอกให้สั่ง100เลยไม่ใช่เหรอ ตามนั้น 117 1ใช่ไหม
เบอร์ 0
บอกโอเคส่งได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เวรแล้ว
ไม่มี โอเคไหม บอกดิ ทำหน้าที่หน่อย เร็ว โอ้โหแล้วก็ตกเลยนี่ ขี้เกียจจริง โอ้ไม่45เมื่อไหร่วะ เดี๋ยวก่อนก่อนก่อน
เบอร์3เป็น0เบอร์3เป็น0โอเค แถวที่ เป็น2
เฮ้ย เขาโอนมาให้45จริงเหรอ
4เป็น2
ไม่มี
แล้วก็เบอร์5เป็น4
5
เบอร์6เป็น2
แป๊บนึงแป๊บนึง
เบอร์6เป็น2
เขาโอนมาให้45,000อ๋อถูกต้องที่จำผิด โอ้ย เอ็ดเคเออใช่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 
เบอร์6เป็น 2
ตาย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  เออโอเคแค่นี้แค่นี้เดี๋ยวโทรหาเขาก่อนให้โทรไหม
เบอร์6เป็น2
เดวี่เดวี่คุยเขาเดวี่โทรหาเขายัง โอ้สุดยอดมากเลยบัญชี
เบอร์ 7 เป็น0
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวยังไงบอกไหม
เบอร์ 7 เป็น0
ใครไม่บอก มา
เจ็ดเป็น0
คนเก่าไง
เบอร์8เป็น2
เขาจะไม่ตกไป แต่ว่า ว่างาน
ตื้อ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  เรียบร้อย
นี่แน่ดีแล้วที่นี่ ใครได้ไหม
ได้
เดี๋ยวดิโชว์ในกล้องดิโชว์ในกล้องหน่อย ใครเขาดูหน่อยใครแล้ว โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงอีก ล็อกคอเลยล็อกคอเขาโน่นหน่อย อันนี้คือให้ดูว่าเริ่มต้นจุดเล็กๆนะเห็นไหมถ้าเขาทำแบบไม่พูดไม่คุยเหมือนผมเนี่ยใช้เวลาแค่4 นาที อันนี้คือเห็นว่าเขาทำคือเดี๋ยวเขาจะทำรถนะ ทำเรื่องรถด้วยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เสียบผิดด้านเปล่า ด้านเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำรถอันนี้คือแค่มอไซค์เฉยนี่ทำรถนะทำตู้เซฟด้วยแต่ว่าเราคงไม่ต้องมาถ่ายอะไรมากมายหรอก ปกติผมไม่ค่อยอัปเดตใน YouTube ผมจะเป็นพูดถึงเรื่อง แรงบันดาลใจช่องทางแต่ไม่ค่อยขายเครื่องมือผมไม่ได้ขายเครื่องมือผมขายอาชีพอาชีพคืออะไรอาชีพคือแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เครื่องมือนึกออกปะผมจะทำ YouTube ไม่เหมือนชาวบ้านเขาบางคนจะคุยเครื่องโฆษณาเครื่องมือดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะผมพูดตรงว่าเครื่องมือนี้ไม่ดีหรอก automatic ดีกว่าเยอะ จริงๆพี่ automatic แม่งดีกว่าเยอะแต่ว่าคือถ้าผมบอกพี่ซื้อ automatic ไหม100,000เนี่ย automatic ทำได้แค่น้อยมาก ถ้าพี่มีจะรู้เองว่าไม่ตอบโจทย์แต่มันเท่ วันก่อนลูกศิษย์ผมอยู่พี่ไมค์เห็นไหมเริ่มจะคุยแล้ววันก่อนลูกศิษย์ผมโทรมาจากพี่ไมค์บอกว่าจ้าอยากทำนี่อยากทำอีซูดอกหาย ผมเอ้า ก็เอารหัสเข้าไปในเครื่องดิ automatic ก็มีต้องหอยหน้าเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากยกมาแบบอยากใช้ฝีมือบ้างเขาก็ใช้ตัวนี้ทำสุดท้ายทำได้จบเรียนออนไลน์นะไม่เจอหน้าผมนะเรียนออนไลน์เป็นกำนันอยู่พี่ไมค์เห็นไหม มานะอ่ะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวให้ทำต่อ อ่ะขอบคุณที่
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะชอบกดไลค์ฮะ
ใช่กดแชร์อยากเป็นช่างแจ
ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้วกิ้ว